เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน
ถ้าให้พูดถึงน้องเพลง เอ่อพี่เก๋รู้สึกว่าตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรก น้องเพลงเป็นคนที่เปิดรับสิ่งใหม่ ๆ ได้ มีการจอยงานกันที่ดี แล้วก็มีความตั้งใจเต็มที่กับงาน ซึ่งหายาก มองว่าหายากมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าน้องเพลงเนี่ย เป็นคนที่สนุกสนาน มีความเอ่อมีมุกของตัวเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องเพลงเนี่ย ตัดสินใจที่จะเลือกอีกเส้นทาง พี่เก๋ดีใจยินดีด้วย แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกๆอย่างทุกๆด้าน นะ แล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ
ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้าม
บ๊ายบายครับ
สวัสดีน้องเพลง
ผ่าน
คือเอาจริงๆนะ จากใจเลย คือพี่เสียดายเพลงมาก ถึงมากที่สุด เพลงเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบสูง เป็นเด็กน่ารัก น่ารักเหมือนตัว ตัวก็น่ารัก นิสัยก็น่ารัก แล้วก็ คือทุกอย่างเคมีเราเข้ากันแล้วไง มันแบบเราไปด้วยกันได้ดี มันมีความสุข มันสนุก แต่พี่ก็ดีใจด้วยนะ ที่เพลงได้งานดีๆ คือมันมันดีกว่า ที เค เอส เยอะอะ แล้วก็ พี่ไม่ขัดขวางอะ คือพี่อยากให้เพลงไป ไป ไปที่ใหม่อ่ะ คือที่ใหม่มันดีกว่าเยอะ อืม แต่ยังไงอ่ะ เพลงก็ยังมาเที่ยวเล่นได้นะ แต่มีข้อแม้เลย ข้อเดียวเลย อย่าเพิ่งเอากล้องไปจากพี่ คือตอนนี้กล้องมีความสำคัญกับพี่มาก
ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
สวัสดีครับน้องเพลง ขอให้น้องเพลงมีความสุขกับที่ที่ทำงานใหม่นะครับ ขอให้มีเพื่อนเยอะๆกับที่ทำงานที่ทำงานใหม่นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
พูดถึงน้องเพลงก็น้องเพลงเป็นคนที่มี energy สูงมาก แล้วก็ที่สำคัญน้องขยันมีไฟ แล้วพี่ก็ขอให้น้องเพลงโชคดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับ
ฉันนั้น ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง
พี่เอ็กซ์นะครับ เอ่อขอให้น้องเพลงเนี่ยมีความสุขกับที่ทำงานใหม่นะครับได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้เจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ บางทีอาจจะดีกว่าที่เราเคยเจอนะครับ ก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ใจนะที่ได้มาเจอเพลง ได้มาร่วมงานกับเพลง พี่ขอให้เพลงโชคดีนะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานขอบคุณจ้ะ
ไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง
พี่เพลงขอให้พี่เพลงมีความสุขมากๆนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยากบอกให้พี่เพลงรู้ว่าทุกคนที่นี่รักพี่เพลงเสมอก็จะคิดถึงตลอดไป ว่างๆก็แวะมาบ่อยๆแต่ถ้าอยากกลับมาก็ที่นี่ก็ต้อนรับเสมอนะ ทุกคนรักพี่เพลงนะรวมถึงหนูด้วยหนูก็รักพี่เพลงเหมือนกัน ขอบคุณทุกอย่างเลยนะพี่
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับน้องเพลง
ทุกๆสิ่ง
ถ้าน้องเพลงได้เห็นวิดีโอนี้ แสดงว่าน้องเพลงได้เอ่อออกจาก ที เค เอส ไปแล้วนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือน้องเพลงได้กลับมาร่วมงานกับเราแล้วนะครับ ไม่ว่ากรณีไหนพี่ก็ยินดีกับน้องเพลงด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการตัดสินใจเองของน้องเพลงนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วพี่ก็เสียดาย เพราะว่าเรายังเพิ่งได้ร่วมงานกันไม่นานนะครับ ยังมีอะไรให้เราเรียนรู้กันอีกเยอะ ครับ ทั้งความสนุกความทุกข์อะไรที่จะเกิดในภายภาคหน้านะครับ ข่าวล่าสุดคือน้องเพลงอาจจะกลับมาร่วมงานกับเรานะครับ ซึ่งโดยโดยทางทีมงานแล้วยินดีมากที่น้องเพลงกลับมาร่วมงานนะครับ แต่ถ้าน้องเพลงตัดสินใจ ไม่กลับมานะครับ ก็ขอให้น้องเพลงก้าวหน้าในอาชีพการงานนะครับ อยากให้รู้ว่าน้องเพลงเป็นคนเก่งนะครับ มีความสามารถ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวทำงานที่ไหน น้องเพลงไปได้สวยแน่นอนนะครับ ยินดีครับผมที่ได้ร่วมงานด้วยกันครับผมหวังว่าจะได้พบกันเร็วๆนี้ สวัสดีครับ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน
ครับถ้าให้พูดถึงน้องเพลงที่ได้ร่วมงานกันมาในช่วงเวลาช่วงหนึ่งนะครับ ก็เห็นน้องเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานมีความขยันและรับผิดชอบสูง ก็พี่เชื่อว่าด้วยลักษณะนิสัยแบบนี้ไปทำงานที่ไหนมีแต่ หัวหน้าแล้วก็เพื่อนๆน่าจะรักใคร่ด้วยและอีกอย่างหนึ่งด้วยอัธยาศัยของน้องเป็นคนที่น่ารักคุยอะไรก็ยิ้มอย่างเดียวไม่รู้ยิ้มคืออะไร ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องเพลงโชคดีนะครับกับที่ทำงานใหม่เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งเรือง โชคดีครับ
ตัวจากวันนั้นจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ฉันนั้นยังคงเก็บไว้ วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำ